สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ คือเดี๋ยวนี้ตี 3กว่าๆพี่น้องครับ อันเครื่องที่หยุดนี่ก็เพราะว่า ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกครับเล่นบ่ได้ เล่นบ่ทันได้ ครับน้องๆเรา เขาหมกอยู่ในเต็นท์ไผเต็นท์มันล่ะพี่น้องปิดไฟนอนพร้อมแม่ ว่ามันวิดฝนแล้วพี่น้องเอ้ยฝนยังตกมาคือเก่าอยู่ ทางแดนเซอร์เราก็ใ
2-3 วันแล้วนะ
ส่ชุดเล่นแล้วพี่น้อง ใส่ชุดเล่นแล้ว โอ้ตายเลย
ต้องขายได้คือแบบ
อันนี้นี่เวลาฝนตกพี่น้องก็พากันหัวจุ่มอยู่จั่งซี้นะ
พ่อเอ้ยลำบากคัก
<laughs> เนาะว่ามันวิดฝนแพงแล้วแหม โอ้ย
แรงมันยอด
พายุจั่งใดเขาว่าจั่งค่อยคิ้วกะด้อกะเดี้ยเขาว่าฝนสิมีพายุสิมีฝนมื้อนี้
โอ้ ลูกกับเบิ่งได้อันได้แอปคือกันกับโตอีหลีมีอีหลี
จั่งว่าเพาะ เออ
เพราะว่ามันบอกว่า ฝนตกว่าซั่น
ก็จั่งว่าล่ะ
บอกเวลาเลยเวลานี้เวลานี้ก็ตกตามเวลาอีหลี
บัด หันคิ้วปานนี้เดี๋ยวพ่อสิไปขอเลขนำกรมอุตุ เออมันสิบอกเลขคิ้วบ่ติ <laughs> นี่อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยพากันสะลอแสแลนี่
ครับ
นี่แหละ ยืนสังเกตการณ์อยู่ไผก็ได้
เปิดเพลงกัน
<laughs>
มันคือแสงจ่าดีแต่
เออ
มันคือใจคือเซ็กซี่เลย
ว่าอะไรสดบ่
คลิป เอาฝนสาดบ่คือจั่งใดฝนได้สาดบ่
มันหัวไหมผม
มันรั่วบ่
วันนี้มันก็เป็นหลุมเป็นหลุมอย่างเงี้ย
โอ้ยเนาะบ่หั้นมันจั่งซี้คือบ่รู้จักฝนสิตกหั้นฝนสิตกหากางหม้องแล้วมันเราก็ขุดร่องบ่ล่ะขุดร่องน้ำ
คุณลองเอาไหมนะ
ขุดร่องอ้อมเต็นท์น้ำบ่มีไหลใส่ว่าซั่นแหม
ตายพอดีบอกคุณบริล่ำมาดอก จากคนเมื่อย
อ๋อก็บ่แม่นขุดปานนั้นเฮ็ดเป็นร่องจั่งซี้นี่แหม เฮ็ดเป็นร่องซื่อๆพอบ่ให้มันอันนั้นจั่งซี้นี่พอบ่ให้น้ำไหลเข้าสาดเจ้าของจั่งซี้นี่
บาด <laughs>
นี่แหละครับ
พ่อพญาอาทิตย์
เต็นท์ อยู่จั่งซี้แหละ
เออมันได้ยินกับกัด
คันคำว่ามีศาลามันก็มีดอกแต่ว่ามันหนีเจ้าของบ่ได้ตั่ว
อะแดบละ
หนีเจ้าของบ่ได้พู้นน่ะเบิ่งพระเอกใหญ่พี่น้องนอนกินเฉย
เอานอนอัพคลิป
บ่รู้ร้อนรู้หนาวผู้ใดเลยว่าซั่น
ขนม เจ้าบอง
ฟาด
<laughs> เพราะว่ามันขนม
อย่าบอกอย่าขนมปัง
แนวออกร้อนท้องตั่วนี้แหม โอ้ผู้ใดป๊าด แต่งตัวปานผู้ใหญ่บ้าน
จานร้อยเห็นดีเลยเหรอ
จะได้ชาลีคิดปิ่นตนเป็นเบาหวานตัวนี้
<laughs> มาใส่หมวกโอ้ยมันคือผู้ใหญ่บ้านแท้วะมันคือกำนันแท้วะ
มากับลูกสาวมากับลูกสาว
ติ นี่ลูกสาวครับพี่น้องครับ ลูกสาว นี่
ลอกคราบเบิดแล้วค่ะเปื่อยเบิดแล้ว
อันนี้คือพ่อ <laughs> โอ้พ่อกับลูกหน้าคล้ายๆกันเนาะ
เอา
ก็ยังว่าเป็นพ่อกับลูกกันเนาะ <laughs> เอาเป็นหยังคือเฮ้ยจั่งซั้น
คือกันดีเนาะ
สิงตาน้อยเบิ่งเฮ้ยซั้นพี่น้อง <laughs> หยังน้อบัดนี้เนาะ ยังว่าพ่อพญามัก
ฉากแปดเลยเข้ามา
ซอยจุ๊ว่าติ
ฉากแปดเลย
เอาบ่เป็นหยังสาก10เลยค่อยเตยลาเลยก็ได้ บ่แม่นไฟหยังดอกเว้ย
โอ้
เฮ้ยๆๆๆ ห้วยๆๆๆ
ไฟช็อตละบัดนี้
อย่าเฮ็ดเล่นเด้อ ไฟเด้อบ่แนวเฮ็ดเล่นเด้อ เอา ฟ้าโทรศัพท์มาจอใหญ่แต่ปุกรุ่นใดนี่ รุ่นใดนี่
งานนี่นะ
โอ้ย
โอ้เปื่อยไปแล้ว
หัวเว่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ หน้าจอเท่าใด
เท่านี้ล่ะ
ติเท่านี้แหละแม่นบ่โอ้ตอบได้เด็ดขาดมันพี่น้องเท่านี้แหละว่าซั่น เสร็จโอ้แสดงว่าของเรามันน้อยกว่าของเขาโอ้เปรียบเทียบบ่ได้เดะ <laughs> เปรียบเทียบบ่ได้เดะ เอารีวิวกันนะ
ไปใส่ ฝากแน่
รีวิวความเว้าเขากันน่ะปุ๊
ฮะ
มันสมควรหลอกหาตัวความตามมันน่ะ
รีวิวความเว้าเขากันน่ะ
ฟัง บ้านสารพัน
บ้านใด
บ้าน
โอ้คิดพ้อแต่สมัยแต่กี้ โอ้ม่วนแท้วะ ฟังส่ำนี้ก็ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับตามเต็นท์ต่างๆก็อยู่กันที่เต็นท์ของพระเอกตั้งกัน พู้นน่ะตอบขอบแต่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหมดเดะนี่ บ่ธรรมดาเดะนี่ นี่ครับ นี่แหละครับ พากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ไผก็อักไผอักมันนอนนะครับพี่น้องครับ โอ้ พายุลงฤดูมาแนวใดนี่แหม พู้นน่ะโอ้หลาย แต่ละเต็นท์หลายเติบตัว นอนกองกันอยู่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่ะ เป็นตาเหลือโตนผมเปียกก็มีไปตากฝนมาทางใดมานี่เนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> นอนกองกันอยู่แต่เหลือโตนให้โอ้ฝนตกเนาะนี่เนาะ ฝนตกพี่น้องฝนตก บรรยากาศฝนตกเป็นจั่งซี้แหละ ป๊าดมานับเบิ่งแล้วเต้นบ่น้อยตัวนี้แหม เต้นบ่น้อยพี่น้อง เต้นนักแสดงแหน่เต้นแดนเซอร์แหน่ พากันซุ่มอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เต้นนี่เต้นผู้ใดน้อนี่น้อเต้นพระเอกใดน้อนี่น้อ อ๋อเต้นพระเอก พระเอกโบ้ครับพี่น้องครับ โอ้พากันซุ่มอยู่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศฝนตกแบบนี้
บ่สำบาย
พากันจุ่มใส่ Facebook ไผมันว่าต่อไป
ปวดหัวบ่สำบาย
เออกินยาแล้วไปล่ะ
กินแล้วพ่อ
กินแล้วบ่
แม่น
2เม็ดเลยไหม
กินลัดไปประมาณ2 ชั่วโมงว่าหั้นนี่ล่ะพ่อตอนลงมาจาก
พาราแม่นบ่
แม่น
เออใส่2เม็ดไปเลย
แม่นครับ
อย่าใส่น้อยอย่าใส่น้อย อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตก นี่เต้นพระเอกโบ้เนาะ เต้นหลายเติบพี่น้องบ่ธรรมดา เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งได้ไหม อันฝนตกมามันก็เปียกแล้วครับพี่น้อง เอาคือ เดี๋ยวคือบ่เมียนดาบแน่นี่แหม ดาบสิเข้าสนิมนี่นี่
พ่อกันแล้วพ่อกันแล้ว
คือบ่เมียนดาบแน่อาจารย์ มันถูกฝนเข้าสนิมนี่
มีดาบ มีดาบมีดาบ
โอ้ยถอดบ่ออกเด้ ไว้ซะล่ะหึ
นั่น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 
เมียนดาบเมียนดาบโอ้ อุ้ยตาย ว่ามันถอด ดาบอันนี้ซอยเนื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าธรรมดาเด้
ซอยได้ครับซอยจุ
เพราะมันเป็น <laughs> มันเป็นเหล็กดีเติบอยู่เด้
เดี๋ยวบ้านมีเนี่ยสิมา
มันคมอยู่ก็สิว่า
เดี๋ยวจะเมียสูบกับเหรียญอยู่
เออ
ใส่กับพริกหลายๆ
เออ
แม่นบ่
เออแม่น
คนละซุป
คนละซุปนะ
ซุปเด็ก ให้มันกล้ามันแข็งให้มันคมออกไปนั่นนี่
อืม
บ่คือซุปบักเขือเด้
อันนั้นมันซุปกินตัวนี้ ซุปบักเขือตัวนี้ <laughs> ใส่ข้าวคั่วหัวหอม โอ้เบิ่งพี่น้องนี่นอนพากันนอน แดนเซอร์ก็เปลี่ยนชุดไปแล้วพี่น้อง สิเอาจั่งใดดีน้อ อันนี้มาเฮ็ดดีแท้ นี่ทีมงานแดนเซอร์พี่น้องกำลัง
โอ้ยปอมากินข้าว
เอากิน <laughs> โอ้หิวหลายเนาะนี่เนาะ แสดงว่าหิวหนัก
โอ้หลายเนาะ
ถึงหนักเติบแม่นบ่ ฝนพากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องฝนตกมันเป็นเหลือตนบ่ กลางฝนนี่ เฮ้ย พ่อพญาก็สิได้ไปเข้าซุ้มนอนคือกันละ เข้าซุ้มนอนคือกัน ฝนตก ยามฝนตก ก็จะได้ไปเข้าซุ้มนอนกันพี่น้อง นี่เต็นท์พ่อพญาออกใหม่เต็นท์ใหญ่เดี๋ยวนี้ ลงเม็ดหนาอีกแล้ว โอ้ ลงเม็ดหนาลงเม็ดหนา โอ้ย เข้าเต็นท์ก่อนพี่น้อง เฮ้ยฝนตกฝนตก นั่นน่ะ ฝนลงเม็ดมาเรื่อยๆพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเลาะเบิ่งเต็นท์ นักแสดงสิดอกว่าฝนตกนี่เขาอยู่จั่งใดกัน บ่ได้แท้เขานอนกันพี่น้อง นอนไผนอนมันเอาพ่อพญาก็สินอนคือกัน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามเด้อมื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตก การเดินกันลำบากแหน่จักหน่อยเนาะ <coughs> พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับแฟนคลับครับขอบคุณครับ FC ทุกผู้ทุกคนขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย โรคภัยไข้เจ็บอย่าสิมีเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ